สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการสร้างตารางแบบสอบถามนะคะ จากโปรแกรม Microsoft Access นะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งโปรแกรมของเราที่จะใช้อันนี้จะเป็นโปรแกรม Microsoft Access เวอร์ชันสองพันสิบ นะคะ ไปที่ฐานข้อมูลเปล่าค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ หน้าตาเอ่อหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เราไปคลิกที่มุมมองค่ะ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อตารางนะคะ ที่เราจะสร้างฐานข้อมูลลงไปนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นตาราง employee นะคะ แล้วเราก็กดตกลงค่ะ อ่ะ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ คราวนี้นะคะ ก็ให้เราใส่ชื่อเขตข้อมูลนะคะ ว่าในตาราง employee เนี่ยจะมีชื่อเขตข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ซึ่งที่เราจะใส่ก็คือมี e e m p underscore id นะคะ อันที่สอง pname อันที่สามนะคะ first name ค่ะ อันที่สี่นะคะก็คือ last name นะคะ last name เสร็จแล้วก็เป็น address นะคะ แล้วก็อันต่อไปเป็น telephone ค่ะ telephone แล้วก็เป็น start date นะคะ ต่อไปก็จะเป็น salary ต่อไป commission underscore pct ต่อไปเป็นค่า เอ่อ เป็น commission นะคะ ต่อไปก็จะเป็น total salary ค่ะ total salary แล้วก็ dept ไอ ดี สุดท้าย man ไอ ดี ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ เราก็จะพิมพ์ชื่อเขตข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่คำอธิบายของชื่อเขตข้อมูลกันนะคะ อันแรกเลย นี่ อี เอ็ม พี ไอ ดี อี เอ็ม พี ไอ ดี นี่ก็คือรหัสพนักงานนะคะ อันที่สอง prename นี่ก็คือ เอ่อ คำนำหน้าชื่อ คำนำหน้าชื่อก็คือแบบ เอ่อ นาย นาง นางสาวนะคะ อ่า first name ก็คือชื่อ last name นามสกุล address ที่อยู่ค่ะ ต่อไป telephone เบอร์โทรศัพท์ start date วันที่เริ่มทำงานค่ะ อ่า ต่อไป salary เงินเดือนค่ะ commission พี ซี ที ก็คือค่า commission นะคะ ต่อไป commission ก็คือค่า commission ที่ได้รับนะคะ ต่อไป total salary total salary ก็คือเงินเดือนสุทธินะคะ Dep ไอ ดี Dep ไอ ดี ก็คือรหัสแผนกค่ะ สุดท้าย Man ไอ ดี Man ไอ ดี ของเรานี่ก็คือ เอ่อ รหัสผู้จัดการนะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะก็คือ เอ่อ ตารางฐานข้อมูลนะคะ อันแรก เราจะทำตารางอย่างนี้ทั้งหมด สาม อันนะคะ อ่ะ อันนี้เราบันทึกก่อนนะคะ วิธีการเปิดตารางอันที่สอง อันต่อไปนะคะ ก็จะไปที่การสร้างนะคะ แล้วก็ที่ตาราง นี่ มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ คลิกที่มุมมอง ชื่อแท็บก็เป็นอันที่สองของเราจะเป็น department นะคะ อ่ะ กดตกลง นี่ department มีอะไรบ้าง มี dep ไอ ดี อ่ะ อันที่สอง อันที่สองเป็น dep name นะคะ อันที่สามเป็น how to walk โอเค Dept ไอ ดี คืออะไร เมื่อกี้ก็คือบอกไปแล้วนะคะ ก็คือรหัสแผนก อันที่สอง Dept Name ก็คือชื่อแผนกนะคะ How to work ก็คือชั่วโมงการทำงานค่ะ โอเค เซฟค่ะ ตารางที่สามเหมือนเดิมค่ะ ไปที่สร้าง แล้วก็ตารางนะคะ มุมมอง อันนี้จะของเราจะเป็นตาราง Manager นะคะ กดตกลง โอเค ตาราง Manager ของเรานะคะ ก็จะมี Man ไอ ดี ค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือ Name อันที่สามก็คือ Dept ไอ ดี นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เรามาใส่คำอธิบายกันนะคะ Man ไอ ดี ก็คือรหัสผู้จัดการ Name Name นั่นก็คือรหัสผู้จัดการ ไอ้ชื่อผู้จัดการค่ะ อันที่สาม Dept ไอ ดี Dept ไอ ดี ก็คือรหัสแผนกนะคะ โอเค เสร็จแล้ว สามตาราง อย่าลืมบันทึกกันนะคะ อ่ะ โอเค เมื่อเราสร้างตารางเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ เราจะมาเปลี่ยนชนิดของข้อมูลกันก่อนแล้วกัน อ่ะ เอ่อ ในตาราง employee นะคะ เราจะมีการเปลี่ยนชนิดข้อมูลอยู่ด้วยกันประมาณ สาม อันนะคะ ก็คืออันแรกที่ start date นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น date time นะคะ เงินเดือนเราจะเปลี่ยนเป็น number แล้วก็ค่า commission เราก็จะเปลี่ยนเป็น number นะคะ บันทึก ชิป อ่ะ โอเค ที่เหลือก็เป็น text เหมือนเดิมนะคะ นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น text นะคะ อันนี้ก็เป็น text นะคะ โอเค บันทึก เมื่อเราเสร็จขั้นตอนการใส่ชื่อเขตข้อมูลแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่ข้อมูลในแต่ละตาราง หรือว่าในแต่ละเขตข้อมูลกันค่ะ มาที่หน้าแรกนะคะ กดที่มุมมองอ่ะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ข้อมูลลงไป ซึ่งข้อมูลของที่เราเตรียมมานั้นมีเยอะมาก ดังนั้นเลยเลยต้องพิมพ์มาไว้ก่อนแล้วนะคะ อันนี้อ่ะเปลี่ยนเป็นมุมมอง นี่ เมื่อเราพิมพ์แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งสามอันเลย เราได้พิมพ์มาไว้ก่อนแล้วอ่ะโอเค เรียบร้อย เห็นไหม ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราใส่ข้อมูลครบทั้งสามตารางแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเอ่อเชื่อมโยงข้อมูลกัน เชื่อมความสัมพันธ์อ่ะ ไปที่เครื่องมือฐานข้อมูลนะคะ ความสัมพันธ์ อันทางที่ดีนะคะคือเราปิดตารางพวกนี้ให้ดีให้ปิดตารางพวกนี้ก่อนดีกว่านะคะอ่ะมันจะมีขึ้นหน้าว่างอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เราไปที่แสดงตารางอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาตารางนะคะทั้งสามอันนะคะ เพิ่มเข้าไปค่ะ Department Employee Manager อันนี้เดี๋ยวเราขอลบเส้นก่อนนะคะ เราได้สร้างความสัมพันธ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ลบก่อนลบก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ว่า เออ เราต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นเส้นแบบนี้เนาะเราลบก่อนแป๊บนึงโอเค ตารางนี้เราสามารถเลื่อนได้นะคะ นี่อ่ะถ้าเราไม่เห็นว่าข้างล่างมีอะไรบ้างนะคะขี้เกียจเลื่อนอย่างนี้เนาะ แล้วก็ลากให้มันยาวลงมาแบบนี้ <coughs> อ่ะการสร้างความสัมพันธ์ของตารางนะคะ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ก็คือ การที่ว่าเราเอาเขตข้อมูลที่เหมือนกันนะคะ มาเชื่อมโยงกันนะคะ ก็เหมือนอันนี้อ่ะ dept ไอ ดี เนาะมันมีซ้ำก็คือ dept ไอ ดี เนี่ยมันจะมีทั้งสามตารางเลยก็คือ employee department แล้วก็ manager นะ เราก็เชื่อมโยงจาก employee ไป department มันเป็นลักษณะแบบนี้ปล่อยนะคะ แล้วก็สร้าง จาก department โยงอ่ะโยงมาที่ manager นะคะอ่ะโยงมาสิอ่ะโอเค แล้วก็สร้างนี่ อีกอันนึงจากตาราง employee นะคะ กับตาราง manager จะมีคำว่า man ไอ ดี นะคะ ลากไปโอเค สร้าง เรียบร้อย เราจะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการบันทึกค่ะ แล้วก็ปิดหน้าต่าง โอเค นี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะมาทำการสร้างแบบสอบถามกันแล้วนะคะ โดยไปที่สร้างค่ะ ปุ๊บ อย่างนี้ โดยใช้สร้างแบบสอบถาม โดยใช้สร้างแบบสอบถามอย่างง่ายนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ เรามาดูที่ช่องนี้กันก่อนนี่นะคะ ตารางแบบสอบถามนะคะ ตารางที่เราจะใช้ทำแบบสอบถาม เราจะใช้เป็นตาราง employee นะคะ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะที่สุดแล้วเนาะ อ่ะ เขตข้อมูลที่มีอยู่ในตาราง employee เมื่อกี้ที่เราพิมพ์นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าเขตข้อมูลที่เราจะเอามาทำแบบสอบถามเนี่ย จะมีแค่ไม่ไม่กี่อัน เราจะเอา เอ่อ เขตข้อมูล E M P I D นะคะ P name first name last name นะคะ แล้วก็ salary โอเค กดถัดไป แล้วก็พอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็จะเลือกการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการออกแบบสอบถามนะคะ แล้วกดเสร็จสิ้น เอ่อ การทำแบบสอบถามอันนี้นะคะ เราจะทำแบบสอบถามเกี่ยวกับสอบถามพนักงานนะคะ คนที่มีเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็อีกแบบสอบถามหนึ่งเราจะทำพนักงานคนที่มีเงินเดือนน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เราจะทำเป็นสองแบบสอบถามเลย แต่ใช้ข้อมูลอันเดียวกันนะคะ อ่ะ เรามาดูอันแรกก่อน เอ่อ พนักงานคนที่มีเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เราเลือกมาแล้ว เขตข้อมูลนะคะ เมื่อกี้ที่เราเลือกมา มาจากตาราง employee นะคะ แล้วก็ตรงที่ช่องแสดงตรงนี้ที่มีขีดถูกนะคะ ก็คือเมื่อเรารันแล้วเนี่ย เราจะโชว์ผลพวกนี้ออกมานะคะ ส่วนในช่องเกณฑ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เกณฑ์ที่ว่ายังไงอ่ะ เออ ใส่เกณฑ์กำหนดลงไปว่าเราทำตารางนี้ทำทำไมนะคะ ก็เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้คือเกณฑ์ของเราก็คือหาพนักงานคนที่มีเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็มาที่ช่อง salary นะคะ คือช่องเงินเดือน ก็ใส่ไปว่าเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดเรียกใช้นะคะ อาจจะมีหน้าตาแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะว่า เอ้ย ทำไมเปิดมาแล้วแบบไม่เห็นมีอะไรเลย เรามาดูที่ช่อง employee ตาราง employee ก่อนนะคะ อันนี้ ตรงช่อง salary ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าไม่มีใครเลยที่ว่ามีเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีมากสุดก็แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ อ่ะ ปิด อันนี้บันทึก แล้วก็ปิด โอเค แบบสอบถามอันที่สองค่ะ การแบบสอบถามเอ่อสอบถามพนักงานคนที่มีเงินเดือนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ มาที่เหมือนเดิมเลย สร้างนะคะ ตัวช่วยสร้างแบบสอบถาม แล้วก็ตัวช่วยสร้างแบบสอบถามอย่างง่ายนะคะ กดตกลง ตารางเดิมค่ะ ตาราง employee นะคะ เลือกไว้แล้ว <coughs> ตารางอันนี้ เราจะเอาเขียนข้อมูล pname first name last name นะคะ แล้วก็ salary กดถัดไป ปรับเปลี่ยนการออกแบบสอบถาม เสร็จสิ้น โอเค มาละ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เราทำแบบเมื่อกี้นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเกณฑ์ของมัน ก็คือ พนักงานคนที่มีเงินเดือนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เครื่องหมายมากกว่ากับเท่ากับตรงนี้ต้องให้ชิดกันนะคะ จากนั้นกดเรียกใช้ นี่ค่ะ มาแล้ว มาทุกคนและพนักงานคนที่มีเงินเดือนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เรามาที่ช่อง employee อ่ะ ดูมีกี่คน มีมากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะ อ่ะ สิบ คน อันที่ query อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เห็นไหมคะ ก็นี่คือตัวอย่างนะคะ การสร้างแบบสอบถามนะคะ จากโปรแกรม Microsoft Access นะคะ ก็วันนี้ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ